เหมือนเพลงไอ้เจ๊เก้จักการอ๋ออันเออ สการความหมายของสกาเด็กวัยรุ่นมันกว้างมันรู้ไหมไม่เด็กก็ใหญ่รู้ว่าสกาคืออะไรแต่ว่าครูได้รู้ คำว่าสกานี่คืออะไรสกานี่คือโบที่ว่านังรันน้ำจ้าเลยไม่ยกขึ้นไหน สวยก็น้ำร้อนเลย สกาอะไรที่ไม่ขามันแล้วมันแล้ว เออสกาเลยสกาเลย โอ้สกานี่ก็น้ำร้อนเนอะแต่เดี๋ยวรู้เป็น เพลงเปรกเปรกไปเตรียมอยู่เปรกเปรกไป เออกูน่ะจะไม่ไม่นี่เพลงเนี้ยกูจบอยู่เพลงนี้เพลงเดียวเพลงซ่อนเด็ก งั้นเออเพลงอะไรมึงจบกูจบเพลงอะไรแต่ว่าแม่กูร้องให้กว้างวันที่กูหลักเบี้ยกัน ได้ลองแรก เอ้ยโลกกลวยโลกหนุน โลกหมาเย็ดแม่ ยกขึ้นมาแดกข้าวก่อนตะลูกเอออย่ากินแต่น้ำต้มอีไตหงจะนั้น โลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทโลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทได้ยังเท่าใดมันลักจัดตายจัดแหลกตายมอน ตายมอนเราร้อนเรายบมันงาปั๊บมันงอไปจ้าเอาไปเม็ดไม่เลื่อนสักบาทเอาไปจ้าไอเทวดาอย่างไงมันมาเกิดตาเห็นกี่ว่าจันไหล จันไหล เทวดาของแม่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 ลูกเปรตลูกเวนลูกเปรตลูกเวนไอ้ร้อยลูก ร้องปะนั้นเออ วันนู้นอีไตเพลงทำไมไม่ดีมึงวะหาเนื้อ หอนลูกเทวดาเออกูจบตอนที่มันขึ้นนั่นเอง ตอนที่มันขึ้นเออที่มันแรงที่มันว่าลูกลา ลูกคำ ลูกคุณ ไอ้ร้อยหนุ่ยลูกคำมันดมโคเลย ลูกคำเออ ฮะลูกคำมันเกณฑ์ ตอนนี้มึงเข้าใจเออลูกเทวดาอันนี้ดังร้อยเพลงนี้เลยน่ากว้างอ่าเนื้อเนี่ยเป็นเพลงยุคนี้ที่เราวัดนั่งตอนนี้ไปเนาะ ตันที่ไปพูดลังๆนี่ไม่รู้ว่าตันจำได้แล้วอ่านเออเพลงนี้มาตั้นกูจบตอนที่มันร้องไม่จ๋านะร้องเพื่อที่ว่าอะไรก็ ฮิกมันจริงมันได้ยัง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 ฮิกแม่ แม่ฮิกแม่ ร้องเพื่อมันมาตันแต่ละ ร้องงานเป็นอ่านเออ นี่คุยแต่ไงเมียจักเพลงอยู่ดิเพลงไอ้ร้อยตีว่าแข้งอ๋อ ตีว่าแข้งเออ ร้องเพื่อ เทวาแกงเออ เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ข้าวไม่หุงที่เมียเปรตเมียเวนโอ้ รอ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  ภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดโบเล่นเก่งกลางศาสตร์ตกยิกเล่นไปวันก่อน วันก่อนนายมันมัดตั้งบอนวิ่งไปยบในโคกเกยเราประกันจะมาทำไมไอ้มันติดไอ้ลาบจักลาไอ้มันติดตึเทวดาไม่ประกันหรอกไอ้บันไล ไอ้บันไล เออเทวดาของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ลูกกำลูกกุนไม่ใช่ลูกกำลูกไอ้ร้อยลูกมุยลูกแยกลูกกาวลูกที่คอยรองซะ อันนี้ เพลงเพลงคือหอนี้เพลงทำไมไม่ อันนี้ตื้อว่าเพลงทำไมไม่กับเพลงอยู่คนนี่ก็เออถ้าเราทำไมสาระเหมือนกันก็ได้ จริง ทีนี้มึงถ้าจบเพลงมึงจบแนวน้อยกูจบแนวเนี้ยเพลงลูกทุ่งไทยอนุรักษ์ไว้ จริงมึงจบเพลงก็อย่าดิกบรรดาเพลงปลอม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  ใครก็ปลอมปลอม ไอ้ไรเด้งปลอมปลอม อยู่ลูกเปล่าใจคลองนะ ปลอมปลอม เจ้าก้องใครก็ว่าปลอมปลอม อ๋อปุ่มพวงแปลปลอมปลอม ร้อยจริงเพลงปุ่มพวงอย่าว่าใจดิกกูยังชอบเลย เพลงไอ้ร้อยกองปุ่มพวงตีร้อยร้อยไอ้ร้อยเพลงตีว่า ตีว่าปลาแกดีใจว่าได้กินข้าวโพด เพลงไอ้ร้อยปลาดีใจว่าได้กินข้าวโพดตีว่าคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกจะไหนงวยงง น้อยปลาดีใจได้กินข้าวโพดเพื่อต่อไปฉันคง ฉันคงอ๋อได้กินข้าวโพด ไอ้เราเพลงไอ้เราแต่มาว่า ปลาดีใจได้กินข้าวโพดเออเอองั้นไอ้ร้อยไตเพลงผมพวง ร้อยร้อยไล่เพลงของผมพวงขึ้นมาดีว่าไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง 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 ไม่รู้เป็นยังไงเป็นอะไรไม่รู้อ๋อ